เอ เอฮะเอ ฮะเอ นอนสาลาลับตาแม่สิกลอม เจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปให้ ได้ปิ้งไก่มาหา แม่ไปนา ปิ้งปลามาปอน แม่เลี้ยงหมอนได้นอนอูสายไหม เอ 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 แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังมือยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอ้แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่ละนะอะไรไม่ใช่ในนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน โอ้โห โอ้ สุดแสนดีใจที่ได้เกิดเป็นลูกของแม่ลูกต้องกราบขอโทษ สุดแสนดีใจที่ชาตินี้ได้เกิดมาได้ลืมตาได้ดูโลกได้ยืนเหยียบบนพระสุธาแม่เพียงต้องการให้ลูกนั่นเป็นคนดีของสังคมแม่ไม่เคยคิดจะทวงถามให้ลูกทดแทนค่าน้ำนม ไม่มีใครรักเราเท่าบุพการีถ้าเกิดชาติหน้าฉันใดขอเกิดเป็นลูกแม่อีกที่ผู้หญิงคนนี้ที่ห่วงเราตลอดเวลา เป็นห่วงในสายตา ใจเรามันเริ่มท้อแค่คิดถึงหน้าแม่ก็มีแรงจะสู้ต่อ ว้าว ว้าวว้าวว้าว แม่คนนี้คนที่รักเรามากกว่าใคร เย้ คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร สุขเกิน ใคร คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขกันใคร Yeah ค่าน้ำนมควรชุดให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังแผ่นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ ที่ เลี้ยงนกมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ แม่อาจจะเมื่อย แต่ว่านกบอกให้แม่อดเอาเด้อครับ ต่อไปแม่สิบ่ได้ทุกข์ได้ยากคือที่ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวนกสิดูแลแม่เอง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เคยเลี้ยงนกมาแต่น้อยครับบ่ว่าสิเป็นแม่ยุ่น แม่พูนนะครับ แล้วก็ พี่ๆเอียตุกเยนี่เอียนั่นนะครับ ทุกคนในครอบครัว ที่ดูแลนกมาครับจนมาฮอดมื้อนี้ ขอบคุณแม่มากๆนะครับ เอาผมขึ้นมาแล้วผมบอกกับพี่น้องจะน้อยติ <laughs> ขอบคุณมากครับอีแม่ที่มารวมโชว์กับลูกๆนะครับผม เอาขอไม่แม่หอยบอกน้ำเนี่ย <laughs> ครับโชว์นี้เราขอมอบนะครับให้กับน้องๆ ทุกๆคน ที่บ่ได้กลับบ้านนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงของโควิดแล้วก็ ด้วยความยากความจน ย้อนความลำบากนะครับบ่ได้กลับบ้านแต่พี่ชื่นชมนะครับ ว่าน้องๆทุกคนนะครับ คือลูกที่กตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่มากๆได้อยู่หาเหตุการณ์เหตุงานครับหาเงินเพื่อส่งเสียทางครอบครัวถึงว่าวันแม่แห่งชาติเราจะไม่ได้กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่นะครับแต่พี่เชื่อมากๆว่าพ่อกับแม่คงจะภูมิใจในตัวน้องๆทุกคนนะครับบอกหน่อยๆขอบคุณแฟนๆครับที่ <laughs> แม่ว่าแค่เอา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 ไหมเอาไหม
Two.
เอาเบาโลดบอกตามที่แม่เบาได้นั่นแหละบอกคือบอกกับไทบ้านเฮานี่ล่ะเอาเว้าหน่อยๆเอาเอาตัวมือให้แม่หอยนะครับผม <laughs> ไปซะแม่ของลูกๆนะครับก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้น้องๆกินเป็นแม่ครัวนำนะครับแม่หอยนะครับผมขอบคุณมากครับโชว์นี้นกตั้งใจนะครับผมที่จะเฮ็ดขึ้นมานะครับตอบแทนนะครับพระคุณของแม่แล้วก็แม่ๆทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังในตอนนี้นะครับขอให้แม่ๆครับหากลูกหลานทีมงานหมอลำเสียงวิหคลูกๆทีมงานทุกคนศิลปินทุกๆท่านนะครับขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันครับขอบคุณมากๆครับ